อำเภอเมืองแพร่ พระธาตุช่อแห่คู่เมือง น้ำกระเดื่องพระเมืองผี ผ้าดีหม้อห้อม ถึงพร้อมวัฒนธรรม สวยล้ำธรรมชาติ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่เป็นศูนย์กลางความเจริญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม เนื่องจากเมืองแพร่เป็นเมืองโบราณที่มีอายุเก่าแก่ถึง 1,300 ปีจึงทำให้มีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้แก่ วัดพระธาตุช่อแห่ เป็นวัดพระอารามหลวงแห่งที่สองของจังหวัดแพร่ ที่มีพระธาตุที่สวยงามตระการตา ตั้งโดดเด่นสง่าภายในบริเวณวัด พระธาตุช่อแห่เป็นศิลปะสมัยเชียงแสนเป็นที่ประดิษฐานพระเกศาและพระธาตุข้อศอกซ้ายของพระพุทธเจ้า พระธาตุช่อแห่เป็นพระธาตุประจำปีเกิดสำหรับคนที่เกิดปีขาน มีการถวายเครื่องสักการะบูชากราบไหว้องค์พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวแพร่ และมีประเพณีไหว้พระธาตุช่อแห่เมืองแพร่แห่ตุงหลวง จัดขึ้นในระหว่างวันขึ้น9ค่ำถึง15ค่ำเดือน6เหนือหรือเดือน4ใต้ของทุกปี นอกจากนี้ยังมี วัดสระบ่อแก้ว เป็นวัดที่มีศิลปะแบบพม่าที่แปลกตา ทั้งศาลาการประเรียน โบสถ์ เจดีย์ มีพระพุทธรูปหินอ่อนทรงเครื่องศิลปะพม่า ที่มีความวิจิตรสวยงาม และอีกหนึ่งวัดคือ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัดแพร่ ตั้งอยู่เยื้องกับไปรษณีย์จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวแพร่ ในวัดมีเจดีย์มิ่งเมือง และเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธโกสัยสิริชัย มหาสักกยมุนี อันเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวแพร่อีกด้วย ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองแพร่อีกหลายแห่งคือ คุ้มเจ้าหลวง คุ้มคือบ้าน บ้านของเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์ เจ้าหลวงเมืองแพร่องค์สุดท้าย สร้างขึ้นก่อนพุทธศักราช 2435 เป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมยุโรป มีความโอ่อ่า สวยงาม ด้วยฝีมือการก่อสร้างของช่างจีน ลักษณะหลังคาเป็นเรือนปัญญา มีมุกยื่นมา ด้านหน้าประดับด้วยไม้ฉลุลวดลายสวยงาม บ้านประทับใจ เรียกอีกชื่อว่าบ้านเสาร้อยต้น อยู่ในตำบลป่าแมดไปทางถนนสายแพร่ลอง ตัวบ้านสร้างด้วยไม้สักอย่างประณีตแบบทรงไทยประยุกต์มีเนื้อที่1 ไร่เศษ ความน่าสนใจคือ สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง ศิลปะหัตถกรรมอันสำคัญในอำเภอเมือง ได้แก่ สินค้าจากตำบลทุ่งโฮง มีผลิตภัณฑ์ผ้าม่อฮ่อมคุณภาพดี ซึ่งปัจจุบันมีการประยุกต์ลวดลายให้สวยงามมากขึ้น เหมาะสำหรับเป็นของฝากของที่ระลึก สร้างรายได้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น นอกจากนี้ในอำเภอเมืองยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติได้แก่ วนอุทยานแพะเมืองผี เป็นพื้นที่เนินเขาซึ่งสูงกว่าที่อื่น เกิดจากการพังทลายโดยการกัดเซาะจากกระแสน้ำเป็นเวลานาน ทำให้พื้นที่บางส่วนเป็นที่สูง ต่ำ สลับกันไป หน้าผาและเสาดินมีรูปทรงแตกต่างกัน จึงก่อให้เกิดความสวยงาม อีกทั้งยังมีอาหารการกินที่แสนอร่อย ได้แก่ ขนมจีน โดยเฉพาะขนมจีนน้ำใส อาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดแพร่ เส้นขนมจีนมีขนาดเส้นเล็ก สีขาว นุ่ม ใส่เลือดหมูน่าทานเป็นอย่างยิ่ง ใครที่ยังไม่เคยได้ทาน หรือยังไม่เคยได้ลิ้มลองรสชาติของขนมจีนน้ำใส ต้องมาแวะที่นี่